พลังไร้ขีดจำกัด Tony Robbins คุณภาพชีวิตของเราเกิดจากคุณภาพของการสื่อสารทั้งกับตัวเองและกับผู้อื่น เราส่วนมากเนี่ยมักจะถูกขังอยู่ในความคิดของตัวเอง มองเห็นแต่ความสำเร็จและความสำเร็จของคนอื่นมากมาย และคิดว่าพวกเขาเนี่ยไปถึงความสำเร็จได้ก็เพราะว่ามีพรสวรรค์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คนสำเร็จเขามีกันก็คือ ความสามารถที่จะทำให้ตัวเองลงมือทำได้ และนั่นแหละครับเรียกว่าพรสวรรค์ คนส่วนใหญ่คิดว่าพรสวรรค์มาจากจุดกำเนิด แต่จริงๆแล้วพรสวรรค์มาจากการลงมือทำจึงเกิดเป็นพรสวรรค์ เราทุกคนต่างก็ต้องการสื่อความที่ก่อให้เกิดประสบการณ์ของชีวิต ซึ่งก็แบ่งเป็น นึก พูด รู้สึก และก็การลงมือทำ การสื่อความที่แท้จริงก็คือการที่เราเนี่ยสื่อสารกับตัวเองครับ ถ้าเราสามารถสื่อสารกับตัวเองได้เป็นอย่างดี ทั้งคิด เชื่อทำแล้วก็รู้สึกต่างๆ รวมถึงการแสดงออกบนใบหน้า คุณก็จะสามารถมีประสบการณ์เกี่ยวกับโลกของตัวเอง ในทางที่คุณอยากจะไปสู่ความสำเร็จได้ คนที่สามารถทรงอิทธิพลต่อความคิด รู้สึก การกระทำของคนส่วนใหญ่ได้ คือคนที่เขารู้จักใช้เครื่องมืออันทรงพลังนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างรายได้มหาศาลในคราวต่อไป ระดับความสามารถที่คุณสามารถสื่อสารกับตัวเอง ทั้งจากโลกภายในและโลกภายนอก จะบอกระดับความสำเร็จของคุณในการติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่น บุคคล อารมณ์ การเงิน แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับ ระดับความสำเร็จที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณ เช่น ความสุข ความรัก หรือสิ่งอื่นใดก็ตามที่คุณต้องการ มันก็คือผลลัพธ์โดยตรง ที่คุณได้จากการสื่อสารความหมายทุกอย่างกับตัวเอง โลกของเราเป็นโลกของความหมาย ถ้าเกิดว่าคุณสามารถให้ความหมายที่ดีกับตัวเองได้ ทุกเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่ดี ทุกเรื่องในชีวิตจะดีหรือแย่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสื่อสารมันยังไง คุณให้ความหมายมันอย่างไร ถึงตรงนี้ใครเข้าใจมากขึ้นครับ หลายคนที่สำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จมันเกิดจากสภาวะจิตใจ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกำลังหดหู่ คุณก็กำลังสร้างสภาวะที่เรียกว่าความหดหู่ด้วยตัวเอง ถ้าคุณกำลังมีความสุข คุณก็กำลังสร้างสภาวะที่มีความสุขนั่นเอง เวลาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้สึกท้อแท้หดหู่ พวกเขาจะทำตัวอย่างไรครับ ทำไหล่ห่อๆ มองอย่างคอตก พูดแบบเศร้าๆ คิดถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ถ้าคุณทำอย่างนั้นบ่อยๆ ร่างกายก็จะจดจำว่าคุณเป็นคนล้มเหลว หรือจะให้พูดได้แบบเข้าใจง่ายๆก็คือ เราจะต้องใช้ความพยายาม จึงจะเกิดความหดหู่ขึ้นมาได้ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงมันซ้ำๆ แล้วก็ทำมันซ้ำๆ จนมันเป็นงานหนัก จนสุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นนิสัยของคุณ นิสัยล้มเหลวยังไงล่ะครับ สูตรสุดยอดแห่งความสำเร็จ ขั้นตอนแรก สูตรนี้ก็คือการรู้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการ คุณรู้หรือยังว่าจุดไหนที่คุณต้องการไป คุณจะต้องกำหนดได้อย่างชัดเจนว่า ตัวเองเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ขั้นที่2ก็คือการลงมือทำ ไม่เช่นนั้นทุกอย่างก็คงเป็นเพียงแค่ความฝันครับ คุณจะต้องลงมือทำในกิจกรรมที่คุณเชื่อว่ามันจะมีโอกาสได้ผลลัพธ์มากที่สุดเท่าที่คุณต้องการ สิ่งที่ลงมือทำเนี่ยอาจจะยังไม่นำมาซึ่งผลลัพธ์ในตอนนี้ครับ แต่บางครั้งมันก็มีสิ่งที่เรียกว่าชั่วโมงบินจริงไหมดังนั้นขั้นตอนที่ 3 ก็คือ หลังจากที่คุณลงมือทำแล้วเนี่ยก็จะเริ่มรู้ว่าอะไรขาดอะไรต้องเพิ่ม จงพัฒนาทักษะที่สามารถบอกคุณได้ว่า คุณเนี่ยทำสิ่งนั้น แล้วก็จะช่วยให้คุณเนี่ยได้ผลลัพธ์ได้มากขึ้นกว่าเดิม นั่นหมายความว่าหลังจากที่คุณลงมือทำคุณก็มาพัฒนาทักษะเพิ่มครับ ให้มั่นใจว่าทักษะอะไรที่คุณกำลังฝึกและทำอยู่ มันพาคุณเข้าใกล้หรือว่าออกห่างจากเป้าหมายครับ คุณจะต้องรู้ว่าคุณกำลังได้รับอะไรจากการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือว่านิสัยประจำวันของคุณ และถ้าสิ่งที่คุณกำลังได้รับมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะต้องรู้ได้ว่า คุณกำลังได้รับผลลัพธ์อะไรจากการลงมือทำนั้นๆ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ทุกอย่างของมนุษย์ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 ก็คือ พัฒนาความยืดหยุ่นเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมจนกว่าจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ คนส่วนใหญ่ครับ มีเป้าหมายที่ใหญ่มาก แล้วพอทำไม่ได้ก็เลิกครับ ก็ถอยครับ แต่ว่าคนที่เขาสำเร็จเนี่ยเขาจะมีวิธีการ A B C นั่นหมายความว่า เขาจะไม่ใช้เพียงวิธีการเดียวเพื่อไปสู่จุดหมาย แต่เขาจะใช้หลายวิธีมากเพื่อให้ได้เป้าหมายที่ต้องการ เป้าหมายจะต้องไม่เปลี่ยน แต่ว่าวิธีการเนี่ยยืดหยุ่นได้เสมอ นั่นคือความหมายของข้อนี้ครับ และต่อไปนี้เป็นกุญแจ 5 ดอก ที่จะเปิดประตูของคุณไปสู่ความสำเร็จ กุญแจดอกแรก คุณจะต้องเรียนรู้วิธีการรับมือกับความอึดอัดคับข้องใจ หากคุณต้องการเป็นอย่างที่คุณสามารถเป็นได้ทั้งหมด ทำอย่างที่สามารถทำได้ทั้งหมด ได้ยินอย่างที่อยากจะได้ยิน คุณจะต้องเรียนรู้วิธีการรับมือกับความคับข้องใจ อึดอัด และแน่นอนเชื่อเถอะว่า ความอึดอัดคับข้องใจครับ มันสามารถทำลายล้างความฝันคุณได้ ทำลายล้างการลงมือทำของคุณได้ และมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา คนส่วนมากเนี่ยเรียนรู้แต่เรื่องของความสำเร็จ แต่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องของการรับมือกับความคับข้องใจครับ ความอึดอัดคับข้องใจสามารถเปลี่ยนสภาวะจิตที่เปี่ยมพลังไปเป็นจิตง่อยได้ และสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือกวาดวินัยในตัวเองทิ้งไปทั้งหมดเลย เคยเป็นไหมครับ ที่คุณเนี่ยเซ็งอึดอัดหงุดหงิด เสียใจ กังวล สุดท้ายเนี่ยวินัยของคุณก็ไม่เกิดขึ้น ผลลัพธ์ที่ปรารถนาเนี่ยก็สูญสิ้นไปด้วยครับ ดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะได้ความสำเร็จในระยะยาว คุณจะต้องเรียนรู้การสร้างวินัยให้กับความอึดอัดคับข้องใจ กุญแจสู่ความสำเร็จก็คือ ความอึดอัดคับข้องใจอย่างมหาศาลนี่เอง ลองมองที่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกือบทั้งหมด แล้วคุณจะเห็นว่าทุกคนเนี่ยเขาก็มีความอึดอัดคับข้องใจตลอดเส้นทางครับ จงเชื่อว่าความอึดอัดปัญหาความคับข้องใจ มันเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ และแน่นอนว่าคุณจะสามารถรับมือกับความอึดอัดคับข้องใจได้ คุณสามารถนำสิ่งที่คุณเคยทำและอาจทำให้คุณอึดอัดใจมาโปรแกรมสมัย เพื่อทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นได้ครับ เครื่องมือที่เรียกว่า NLP เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่การคิดบวกนะครับ ปัญหาของการคิดบวกมันมีอยู่ว่า คุณจะต้องคิดเกี่ยวกับมัน และกว่าจะทำได้ มันก็มักจะสายเกินไปแล้ว สิ่งที่ NLP ให้ก็คือ วิธีการเปลี่ยนความเครียดให้กลายเป็นโอกาส วิธีจัดการกับความเครียดก็คือ อย่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ จงทำให้มันเป็นเรื่องเล็กทั้งนั้น คนที่เขาประสบความสำเร็จทั้งหมด เขาเรียนรู้ว่าความสำเร็จจะถูกฝังอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของความอึดอัดคับข้องใจ น่าเสียดายที่บางคนไม่เข้าใจสิ่งนี้ครับ จงจำไว้เลยว่า ปัญหา ความคับข้องใจ ความอึดอัดต่างๆ มันมาพร้อมกับของขวัญครับ สรุปแล้วกุญแจดอกที่1นะครับก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะมีวิธีการรับมือกับความอึดอัดคับข้องใจ กุญแจดอกที่2ก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้ว่าจะรับมือกับคำปฏิเสธอย่างไร ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ก็คือ ไม่สามารถรับมือกับคำว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไร ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่มีวันล้มเหลว ลองคิดดูตอนนี้เลยครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณไม่มีทางล้มเหลว มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณหรือเปล่า และนั่นจะช่วยให้คุณทำในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงหรือเปล่า แล้วอะไรล่ะ ที่ฉุดคุณไม่ให้ลงมือทำในตอนนี้ กุญแจดอกที่3สู่ความมั่งคั่งและความสุข คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับความกดดันด้านการเงิน วิธีการเดียวที่จะไม่มีความกดดันก็คือ การที่คุณไม่มีสินเชื่อใดๆเลย มีแต่เงินสด การมีความกดดันทางการเงิน มันมีอยู่หลากหลายชนิด และมันก็ทำลายคนมามากแล้ว มันสามารถทำให้คนเนี่ยเกิดความอิจฉา หลอกลวง หวาดผวา เศร้า ละโมบได้ และแน่นอนว่าการรับมือกับแรงกดดันทางการเงินหมายถึงว่า การรู้ว่าจะหามาแล้วก็จะให้ไปได้อย่างไร การรู้ว่าจะหาเงินมาเลี้ยงชีพได้อย่างไร และรู้ว่าจะเก็บรักษาได้อย่างไรด้วย กุญแจดอกที่4ครับ คุณจะต้องเรียนรู้วิธีการรับมือกับความพึงพอใจด้วย คือบางครั้งเนี่ยเรารับมือกับความอึดอัดมันก็ดีครับ รับมือกับแรงกดดันด้านการเงินคำว่าไม่มันก็ดีครับ แต่คราวนี้เนี่ยเวลาที่คนมีความสุขมากๆมากๆนะครับ แล้วก็มีความพึงพอใจเนี่ย บางครั้งพวกเขารับมือไม่ไหว คุณเคยเห็นคนถูกลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใช้จ่ายเงินดะ จนสุดท้ายก็กลับมาจนเหมือนเดิม นั่นแหละครับ เขาไม่มีวิธีการรับมือกับความพึงพอใจหรือว่าความสุขเลย พอพวกเขาเริ่มรู้สึกสบาย พวกเขาก็จะลืมสิ่งที่พวกเขาทำแล้วก็เป็น แล้วก็ลืมว่าพวกเขามาจากจุดนั้นได้อย่างไร ความสะดวกสบายสามารถเป็นอารมณ์ที่สร้างหายนะให้แก่ร่างกายได้ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคนคนหนึ่งรู้สึกสบายจนเกินไป เขาจะหยุดเติบโต หยุดทำงาน หยุดเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น เขาไม่ควรจะทำตัวให้สบายจนเกินพอดี ถ้าอยากจะรู้สึกสบายมากจริงๆ โอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณก็จะหยุดเติบโต เพราะฉะนั้นคุณจะสบายในแบบที่พอดี และมีเวลาของความสบาย กุญแจดอกที่ 5 จงให้มากกว่าที่คุณคาดว่าจะได้รับเสมอ ต่อมาครับ Tony Robbins ได้พูดถึง NLP Neuro Linguistic Programming Neuro แปลว่าระบบประสาท ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสมอง Linguistic นะครับ แปลว่าภาษา ส่วนโปรแกรมก็คือการจัดตั้งหรือจัดระบบในรูปแบบของแผนหรือว่ากระบวนการ NLP ศึกษาทั้งวาจาแล้วก็ภาษากายท่าทางที่เราใช้ ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบประสาทของเรา ความสามารถของเราในการทำสิ่งใดๆในโลกนี้ จะต้องอาศัยความสามารถในการกำหนดทิศทางให้กับระบบประสาทของเรา เพราะฉะนั้นคนที่สามารถทำสิ่งที่ดียอดเยี่ยมได้เช่นนั้น ก็อาจจะมาจากการผลิตวิธีการกระบวนการที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแน่นอนครับ มันส่งไปถึงระบบประสาท นั่นก็คือ NLP ครับ NLP สามารถให้ผลลัพธ์ที่สุดยอดในการโปรแกรมตัวเองผ่านระบบประสาท ซึ่ง Tony Robbins นะครับก็ได้ใช้สิ่งนี้และเรียนกับจิมโรนนะครับแล้วก็เรียนกับหลายท่านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากครับ เพราะมันมีหลักฐานบนโลกใบนี้เยอะเลยว่า คนที่เขาใช้ NLP สามารถประสบความสำเร็จในการทำตัวเองให้ไปสู่เป้าหมายได้ และสิ่งที่ Tony Robbins แนะนำก็คือการโมเดลลิ่งครับหรือว่าการถอดแบบความเป็นเลิศ ลองตั้งไอเดียดูสิครับว่าคุณเนี่ยอยากเป็นเหมือนใคร อยากจะรวยเหมือนใคร อยากจะเก่งเหมือนใคร ลองคิดในหัวคุณตอนนี้ครับ การโมเดลลิ่งก็คือคุณจะ list คุณสมบัติออกมาครับว่า คนคนนั้นที่คุณอยากเป็นเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไร เขาคิด เชื่อ รู้สึก และมีกลยุทธ์วิธีการอย่างไร คุณจงทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นนักถอดแบบ เป็นคนที่มองหาความเป็นเลิศ แล้วก็บรรจุมันลงในตัวคุณ โดยการเลียนแบบแล้วก็เอามาลงมือทำครับ และต่อมาครับ พูดถึงระบบความเชื่อ ความเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่บุคคลนั้นเชื่อทุกอย่างย่อมเป็นไปได้ ความเชื่อเป็นตัวกำหนดในระดับหนึ่งว่า คุณจะสามารถทำได้หรือไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณสามารถทำอะไร ได้หรือไม่ได้ ทุกอย่างมันถูกต้องเสมอครับ มันถูกต้องมากๆเลย เพราะว่าการที่คุณไม่เชื่อว่าคุณสามารถทำอะไรได้ คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบนั้นครับ คุณจะส่งข้อมูลไปทันทีกับจิตใต้สำนึกว่าฉันเนี่ยทำไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกจะทำยังไงครับจำกัดความสามารถของคุณเพื่อที่จะผลิตผลลัพธ์ต่างๆ และสุดท้ายพอคุณได้ผลลัพธ์ที่ล้มเหลว คุณจะมีความรู้สึกอย่างไรครับ รู้สึกแย่ใช่ไหม และเวลาที่คนส่วนใหญ่รู้สึกแย่ เขาจะทำอย่างไรกับตัวเองครับ ไม่สามารถจัดลำดับเหตุการณ์ในเชิงความคิดกับตัวเองได้ นั่นหมายความว่าเราเนี่ยก็อยากสำเร็จนะ แต่ว่ามีปัญหา มีความคิดเชิงลบมาแทรก สุดท้ายเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มจากอะไรก่อนในชีวิตนี้ คนส่วนมากเนี่ยที่มีอารมณ์เชิงลบเยอะ แล้วก็ไม่เชื่อสิ่งต่างๆ พวกเขาจะลำดับเหตุการณ์เชิงความคิดมั่วไปหมดครับ สิ่งสำคัญของคนที่สำเร็จก็คือ เขาเรียงลำดับเหตุการณ์ของเขาว่าอะไรต้องทำก่อนทำหลัง รวมถึงการใช้ลำดับภาษากาย การหายใจ การควบคุมร่างกายครับ การวางท่าทาง การแสดงออกบนใบหน้า และคุณภาพของการเคลื่อนไหวด้วย เมื่อคุณสามารถควบคุมสภาวะจิตแบบนี้ได้ อยู่ณปัจจุบัน จิตของคุณที่กำลังเป็นอยู่ ณ ปัจจุบันนั้นจะเป็นตัวกำหนดคุณภาพ และปริมาณความประพฤติที่คุณจะแสดงออกมา คนหนึ่งคนที่รู้เรื่องเดียวกันทำงานเดียวกัน อยู่วิชาชีพเดียวกันทำไมมีผลลัพธ์แตกต่างกัน ความแตกต่างมันอยู่ที่สภาวะจิตที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกายกับระบบประสาทนั่นเอง และแน่นอนครับ คนส่วนใหญ่มีทั้งสภาวะที่เก่ง ไม่เก่ง หดหู่ กลัวสลับกันไป คำถามก็คือ คุณมีสภาวะใดในจิตใจของคุณมากกว่ากันครับ ความเข้าใจในเรื่องของสภาวะจิตหรือสภาพอารมณ์ เป็นกุญแจสำคัญสู่ความเข้าใจ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง และก็เข้าถึงความเป็นเลิศในตัวเอง เข้าถึงความเป็นเลิศในการกระทำของตัวเอง ทุกอย่างครับ เป็นผลมาจากสภาวะจิต ภาษาอังกฤษเรียกว่า state นะครับ STATE ครับ เราไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราอยู่ในสภาพอารมณ์ที่ไม่สนับสนุนเราเลย และนั่นแหละครับ การมีสภาวะจิตที่แย่ กุญแจที่สำคัญก็คือ เราจะต้องเป็นนายเหนือสภาวะจิต ซึ่งจะทำให้เราเป็นนายเหนือพฤติกรรมด้วย และอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าคุณสามารถเพียงดีดนิ้ว และเข้าสู่สภาวะจิตที่มีชีวิตชีวาได้ เอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกอย่างจริงจัง แป๊บเดียวครับ ไม่กี่วินาที คุณก็สามารถเปลี่ยนสภาวะจิตได้แล้ว แต่ขั้นตอนนี้จะต้องฝึกในคลาสของ NLP นะครับ และแน่นอนว่าคุณจะสามารถนำจิตใจออกจากสภาวะต่างๆ ที่มันไม่ส่งเสริมคุณได้ ทุกเมื่อตามใจปรารถนา ขอย้ำว่าทุกเมื่อตามใจปรารถนาครับ กุญแจที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถทำตามใจได้ก็คือ คุณต้องลงมือทำซึ่งเป็นกุญแจที่มีพลังมากๆ เป้าหมายก็คือ คุณจะต้องนำสภาวะจิตไปสู่การลงมือทำที่เด็ดเดี่ยวครับ คุณจึงจะทรงพลังและมีพลัง และทำงานทุกอย่างสอดคล้องตามสิ่งที่คิด แล้วก็สอดคล้องตามสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ครับ คุณอาจจะให้ความหมายของสภาวะจิตว่า คือผลรวมของกระบวนการเชิงประสาทล้วนๆ และแน่นอนมันเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในตัวเรา กล่าวก็คือครับ เป็นผลรวมสุดท้ายของประสบการณ์ของเรา ณ ขณะใดขณะหนึ่ง สภาวะจิตส่วนมากมักจะเกิดโดยไม่มีการควบคุมของจิตสำนึก เราจะเห็นบางสิ่งและตอบสนองมัน ด้วยการเข้าไปสู่สภาพอารมณ์หนึ่งๆ ซึ่งอาจจะเป็นสภาวะจิตที่ทั้งส่งเสริมแล้วก็ทำลายคุณครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสะสมสภาวะจิตที่เป็นบวก คุณก็จะมีการลงมือทำที่เป็นบวก ความแตกต่างระหว่างคนที่ไม่สามารถทำตัวให้อยู่ในสภาวะจิตที่ดี ไม่อาจจะสนับสนุนเขาได้ นั่นก็คือเขาเนี่ยไม่เคยลงมือทำนะครับ เกือบทุกสิ่งที่เราต้องการมันมาจากสภาวะจิตที่เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง จะต้องสร้างสภาวะจิตที่เป็นไปได้ แน่นอนครับ ความรักเป็นสภาวะจิตหนึ่ง เป็นความรู้สึกที่สำคัญ ที่เป็นอารมณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยส่งสัญญาณกับตัวเองและผู้อื่นได้ จนเกิดความรู้สึกภายใน ซึ่งมีตัวกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมบางประการ เช่นบ้าน ที่ทำงานครับ การที่คุณจะควบคุมสภาวะจิตได้ คุณจะต้องควบคุมสมองของคุณซะก่อน และการที่คุณจะทำเช่นนั้นได้ คุณจะต้องเรียนรู้ว่ามันทำงานอย่างไรซะก่อน ไอ้เจ้าตัวสมองนี่ เราจำเป็นต้องรู้ว่าอะไรเป็นตัวสร้างสภาวะจิต อะไรทำให้สภาวะจิตเนี่ยได้รับการสนับสนุนและถูกทำลาย สภาวะจิตประกอบไปด้วยองค์ประกอบ2ประการก็คือ อันแรกครับ การแสดงความหมายจากภายในตัวเรา ก็คือการให้ความหมายจากทุกเรื่องที่คุณได้เจอ เช่น สมมติว่าคุณขับรถเนี่ยตามรถขยะ แล้วคุณบอกว่าโอ๊ยเหม็นจังเลย นั่นแหละครับ การให้ความหมายของเรา หรือเรากำลังออกกำลังกายอยู่ในฟิตเนสของคุณนะครับ แล้วก็มีคนเนี่ยโหทอดไข่เจียวหอมๆ เฮ้ย นี่ฉันกำลังออกกำลังกาย ฉันกำลังลดน้ำหนักเนี่ย มาทอดไข่เจียวแถวนี้ทำไมเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ครับ ที่คุณให้ความหมาย มันก็จะสร้างพฤติกรรมมันออกมาด้วยครับ และประการที่2ก็คือ สภาวะของการใช้ร่างกายของคุณครับ สภาวะที่คุณใช้ร่างกายอาจจะหมายถึงการเห็น การขยับร่างกายต่างๆ การพูดเป็นต้นครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับ ที่จะสร้างภาพอารมณ์ให้เกิดขึ้นภายในหัวของคุณ ในร่างกายคุณ แล้วมันก็จะส่งผลไปยังความประพฤติของคุณ เช่น คุณเนี่ยไม่พอใจอะไรบางอย่าง คุณก็จะแสดงท่าทางออกมา เป็นต้น ถ้าคุณสร้างภาพภายในใจว่าคุณเนี่ยรู้สึกแย่ รู้สึกกลัว สุดท้ายเนี่ยคุณก็จะไหล่ห่อครับ แล้วคุณก็จะก้มหน้า คุณจะไม่รู้สึกว่าอยากจะเงยหน้าขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ และนั่นแหละครับ ระบบประสาททั้งหมดเนี่ยส่งผลทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายคุณ เพราะฉะนั้น NLP เนี่ยศึกษาทั้งร่างกายและจิตใจ ให้ทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน และมาจากสภาวะจิตที่ยอดเยี่ยม และให้ความหมายที่ถูกต้องครับ อะไรบ้างที่ส่งผลต่อสภาวะจิตของคุณ เช่น อดีตของคุณครับ อาจจะเป็นประสบการณ์ของคุณแม่ที่บอกว่าคุณไม่เก่ง คุณทำไม่ได้ เป็นต้น หรืออาจจะเป็นโรงเรียนที่ทำงาน เป็นต้น หรืออาจจะเป็นรูปแบบของภาษากายที่เราใช้ เช่น ลักษณะการหายใจ การวางท่าทางครับ หรือการพูดต่างๆ สิ่งที่เรารับประทาน เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตเนี่ย มันมีแนวโน้มว่าคุณจะให้ความหมายกับมันตลอดเวลา จงระวังในเรื่องของการให้ความหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิน พูด ทำอะไรก็ตาม ร่างกายของคุณจะได้รับผลลัพธ์ตามนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกคุณก็คือ การควบคุมและกำหนดทิศทางของความประพฤติเราเนี่ย เราจะต้องควบคุมและก็กำหนดทิศทางสภาวะจิตของเราให้ได้ซะก่อน การที่เราจะควบคุมสภาวะจิตของเราได้ เราจะต้องควบคุมและใช้จิตสำนึกในการกำหนดทิศทาง รวมไปถึงจิตใต้สำนึกด้วย ในการแสดงความหมายแล้วก็ใช้ภาษากายประกอบกันไปครับ โดยสรุปแล้วนะครับ มีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักที่จะทำให้เกิดสภาวะจิตได้ ก็คือการแสดงความหมาย การให้ความหมายกับทุกๆเรื่องที่คุณเจอ เห็น หรือว่าอาจจะพูด หรือว่าลงมือทำครับ อันที่2ครับ ภาษากายที่เรียกว่า ถ้อยคำ คำพูด การกระทำต่างๆ คือทุกอย่างที่เป็นทางกายภาพ รวมถึงการหายใจด้วยนะครับ อันต่อมาก็คือการใช้ร่างกายครับ คือเคมีชีวะในเรื่องของการวางท่าทาง พลังงานของการใช้พลังของระบบประสาท การหายใจ ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ การผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมศาสตร์ NLP จึงมีการสะกดจิตบำบัด เช่น มีโปรแกรมจิต มี affirmation ที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยมีร่างกายที่ผ่อนคลาย แล้วก็สามารถป้อนโปรแกรมต่างๆ เข้าไปในเวลาที่พวกเขาผ่อนคลายครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาสามารถเข้าสู่สภาวะจิตที่สามารถสนับสนุนพวกเขาได้มากที่สุด และก็เป็นประจำ นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างคนที่สำเร็จกับไม่สำเร็จครับ คุณค่าของคุณภาพชีวิตของเราอยู่ที่ว่าเราให้ความหมายกับทุกเรื่องที่เราเจอ คิด พูด ทำอย่างไร เราสามารถให้ความหมายในแบบที่ทำให้เรามีสภาวะจิตที่เป็นบวกก็ได้ เช่นคิดบวกนี่แหละครับ หรือเราจะสามารถทำสิ่งที่ตรงกันข้ามก็ได้ เช่นคิดลบครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยคุณเป็นคนกำหนดมันทั้งนั้นเอง ดังนั้นครับ กุญแจในการผลิตผลลัพธ์ที่คุณต้องการก็คือ การแสดงความหมายกับทุกเรื่องที่คุณได้เจอ เพราะว่ามันจะทำให้คุณอยู่ในสภาวะจิตที่เกื้อหนุน สนับสนุน แล้วก็ให้พลังงานสูงสุด ถ้าเกิดว่าคุณล้มเหลว ก็แสดงว่าคุณมีสภาวะจิตที่ล้มเหลว คุณจะต้องฝึกให้ตัวเองกระตุ้นตัวเอง เช่น ลงมือทำให้มากที่สุด เพื่อที่จะอยู่ในสภาวะจิตที่เป็นบวก นั่นเรียกว่า beautiful state ครับ หรือว่าสภาวะงดงามนั่นเอง เชื่อครับว่าบางคนคิดไม่ออกว่าฉันจะต้องทำยังไงที่จะคิดให้ถูกทางไปสู่ความสำเร็จ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการถอดแบบความเชื่อของคนอื่นครับ ซึ่งจะทำให้คุณค้นพบความเชื่ออย่างเฉพาะเจาะจง แล้วก็ถูกต้อง แต่เรียกว่าเลียนแบบคนสำเร็จก็ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราถอดแบบคุณสมบัติมาแล้ว ให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่จดจ่อกับสิ่งที่เลวร้ายในชีวิต เช่นอดีตของคุณ เรื่องเลวร้ายต่างๆ คนเราทุกคนเนี่ยตื่นมาโฟกัสสิ่งที่เป็นบวก หรือว่าโฟกัสสิ่งที่เป็นลบครับ ตอนตื่นนอน คุณเนี่ยจะสร้างความเชื่อคุณได้ ด้วยการควบคุมทิศทางของคุณ ด้วยการลงมือทำ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดบวกเฉยๆไม่ได้ครับ ก็ต้องทำ ทำให้เป็นบวกเข้าไว้ ทำทุกวัน ทำสม่ำเสมอ มันก็จะช่วยสร้างสภาวะจิตของคุณได้ แล้วไปเกิดความคิดบวก คือบางคนถ้าเก่งหน่อย เขาอาจจะคิดบวกก่อน แล้วค่อยลงมือทำนะครับ มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านเนี่ยฝึกสิ่งไหนมากกว่ากัน หรือว่าฝึกคู่กันครับ หากเราควบคุมการสื่อสารความหมายกับตัวเอง และสร้างสัญญาณไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง ผู้คนที่เราเจอ การสัมผัส ของที่เราต้องการ หรือจะเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 ก็ได้นะครับ เราก็จะสามารถผลิตผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมให้กับตัวเองได้ แม้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะดูเหมือนไม่เป็นใจ และมีข้อจำกัด แต่ด้วยอิทธิพลของการที่คุณเชื่อและให้ความหมายอย่างถูกต้อง คุณก็จะสามารถไปต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่สำเร็จเนี่ยมีเพียงอย่างเดียวครับ เขาหยุดลงมือทำ และต่อไปนี้คือข้อโกหกแห่งความสำเร็จ 7 ประการ ข้อ 1 ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลและมีจุดมุ่งหมาย และมันก็จะรับใช้เรา ทุกเรื่องคือของขวัญ ข้อ 2 มันไม่มีหรอกความล้มเหลว มันมีเพียงแค่ผลลัพธ์ ข้อ 3 ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณต้องรับผิดชอบ ข้อ 4 คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ก่อนที่คุณจะสามารถใช้สิ่งนั้นได้ด้วยซ้ำ ข้อที่ 5 คุณคือคนที่มีพลังยิ่งใหญ่ที่สุด ข้อที่ 6 การทำงานก็คือการเล่นอย่างหนึ่ง ข้อที่ 7 ไม่มีความสำเร็จที่ยั่งยืน หากปราศจากความมุ่งมั่นทุ่มเทครับ เราจะสามารถเป็นนายของจิตได้อย่างไร จงรู้วิธีการใช้สมองของคุณด้วยการควบคุมรูป เสียง สัมผัส รส กลิ่นต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับ เราเนี่ยสามารถได้รับประสบการณ์ในรูปแบบของการเห็นภาพ การสัมผัส เสียง การชิม การได้กลิ่น นั่นแปลว่า ถ้าคุณสามารถควบคุมโสตประสาทของคุณได้ คุณก็จะสามารถมีคุณภาพชีวิตที่คุณต้องการได้ และต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีสภาวะจิตที่ยอดเยี่ยมแล้ว แต่ว่าคุณไม่สามารถลำดับเหตุการณ์แห่งความสำเร็จได้ หากคุณมีทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ว่าคุณลำดับสิ่งที่คุณเนี่ยจะต้องทำก่อนและหลังไม่ได้ มันก็ไร้ค่าครับ สมมติว่าคุณจะต้องทำเค้กก้อนหนึ่ง คุณจะต้องเตรียมอะไรก่อนครับ แป้ง เนย ไข่ หรือว่าอะไร แล้วขั้นตอนที่คุณจะต้องทำคืออะไร เช่น ตีไข่ก่อนไหม หรือว่าใส่แป้งตามเป็นต้น และนั่นแหละครับ เป็นการจัดลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งในชีวิต หรือว่าสร้างตัวเองเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ คุณจะต้องเริ่มทำอะไรก่อน มันก็เหมือนเค้กก้อนนั้นครับ และในเรื่องของพลังไร้ขีดจำกัดนะครับ Tony Robbins เนี่ยเขาเป็นคนที่เคร่งกับการหายใจแล้วก็การกินอาหารมากๆเลยครับ การรับประทานอาหารที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณมีพลังงานเป็นเลิศได้ รวมถึงการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอ การหายใจที่ถูกต้อง เวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณแบบ slow life เฉยชา คุณหายใจเร็วหรือว่าหายใจช้า นั่นแหละครับเป็นคำตอบที่คุณจะต้องเปลี่ยน ถ้าคุณอยาก active คุณก็ต้องหายใจในแบบคนที่ active เช่น เวลาที่คุณออกกำลังกายเสร็จเนี่ย ระบบลมหายใจคุณเป็นอย่างไรครับ เวลาที่คุณเศร้า เฉยชา ระบบลมหายใจคุณเป็นอย่างไรครับ มาถึงตรงนี้ครับ หลายคนอาจจะคิดว่าพลังไร้ขีดจำกัดเนี่ย มันจะทำได้จริงเหรอ คำตอบก็คือจริงครับ คุณจะต้องคิดว่าคุณเนี่ยไม่มีข้อจำกัด ถ้าคนอื่นเขาทำได้ เราก็สามารถทำได้ครับ เพียงแค่เราเนี่ยได้เรียนรู้วิธีที่ลง detail เข้าไปอีก แล้วก็ที่สำคัญนะครับกำหนดจุดมุ่งหมาย เป้าหมายที่คุณอยากจะบรรลุผลก่อน พลังแห่งความแม่นยำก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่คุณจะต้องฝึก คุณจะต้องฝึกทักษะการสื่อสารกับตัวเองอย่างแม่นยำ ให้ความหมายอย่างถูกต้อง ควบคุมสภาวะจิตหรืออารมณ์ให้ถูกต้อง สามารถมีสติที่จะแยกแยะความแตกต่างระหว่าง สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้กับสิ่งที่มันไม่จำเป็นได้ และสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะมุ่งไปสู่สิ่งที่คุณจำเป็นเท่านั้น และแน่นอนว่าการรับและให้อย่างชาญฉลาดก็จะทำให้คุณร่ำรวย และมีพลังไร้ขีดจำกัด การรับและการให้คืออะไรครับ เช่น คุณสอนหนังสือ โอเค คุณรับค่าสอน คุณขายหนังสือ โอเค คุณรับเงินกลับคืนมา รับแล้วก็ให้ให้เป็นนะครับ และจากนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนฝึกดังนี้ครับ ตื่นเช้าขึ้นมาถามตัวเองว่า ฉันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาหรือว่าออกห่างจากเป้าหมาย ถ้าตอนเช้าเนี่ยคุณคิดนอกลู่นอกทาง เช่น คิดถึงเรื่องหนี้สิน ความขาดแคลน ให้มีสติครับ อยู่กับปัจจุบัน แล้วโฟกัสตัวเองมาที่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ การมีพลังไร้ขีดจำกัดก็คือ อยู่กับปัจจุบัน มีสติกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ นั่นแหละครับ มันจะทำให้คุณจัดระบบของตัวเองได้ดี แถ้าคุณจัดระบบของตัวเองได้ดี ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งไหนครับ คุณก็จะมีสภาวะจิตที่เป็นเลิศ มีความสุข เพราะว่าชุดคำสั่งของคุณเนี่ยมันถูกออกแบบมาได้อย่างถูกต้อง กุญแจสู่ความสำเร็จก็คือการเรียนรู้ที่จะเร่งกระบวนการเพื่อไปสู่ความสำเร็จ การโต้เถียงหรือว่าการมีข้ออ้างกับชีวิตมันจะไม่ช่วยอะไรคุณ หากแต่ว่าคุณเห็นด้วยกับตัวเอง มันก็จะนำไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ เช่น ฉันต้องการไลฟ์สด คุณก็ไปไลฟ์สดเลย คุณต้องการอ่านหนังสือ คุณก็ไปอ่านหนังสือเลย คุณจะต้องสอดคล้องกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คิด แล้วก็ลงมือทำ แต่บางครั้งเนี่ยในการที่ไปสู่เป้าหมาย อาจจะมีในเรื่องของความล้มเหลวระหว่างทาง สิ่งที่มันทำแล้วไม่ work นะครับ คุณก็แค่ยืดหยุ่นมันไป เพราะฉะนั้นเมื่อคุณยืดหยุ่น คุณก็จะสามารถเปิดประตูไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นครับ จงมองสิ่งเดิมในมุมมองใหม่ และคุณจะเห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกเปลี่ยนกรอบความคิดครับ สิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ตื่นเต้นแล้ว เช่น คุณต้องออกกล้องทุกวัน คุณไม่ตื่นเต้นแล้ว จงสร้างความรู้สึกครับ ว่าสิ่งเดิมๆเนี่ยมันตื่นเต้น ก็ลองสร้างมุมมองใหม่ตัวเองดู ลองให้ reward ตัวเองดู เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสรุปสั้นในหนังสือพลังไร้ขีดจำกัดของ Tony Robbins สำหรับใครนะครับที่อยากจะเรียน NLP ในคลาสฟรีของโอป้านะครับ เกี่ยวกับความรู้ NLP แบบนี้ในด้านเป้าหมายพลังงานและความสำเร็จ ก็สามารถกดมาที่ Line @OPPAESAN ขอเข้าคลาสฟรีได้นะครับสำหรับคนที่สนใจศาสตร์ NLP ครับโอป้าเองเป็นลูกศิษย์ของ Tony Robbins ด้วยนะครับ คลาสฟรีนี้ครับทุกคนเรียนได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดๆนะครับ เพื่อส่งเสริมความคิดและก็โปรแกรมต่างๆที่ถูกต้อง ในการที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไว้พบกันนะครับ